ตั้งแต่ที่เขาประกาศล็อกดาวน์นี่เป็นครั้งแรกที่ดิฉันจะออกนอกบ้าน
ตอนนี้นะคะมิวกี้กำลังอยู่ที่แหล่งลับนะคะ มารับของแบรนด์เนมค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุดหนุนแม่ลูกสองคนนั้นหน่อยบอกให้เขามานี่บอกให้เขามานี่ช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อยเห็นมากับลูกเล็กด้วย
อ่ะเอาหมดนี่
โชคดีจ้ะ
แล้วขายไปด้วยแล้วเข็นหลานเลี้ยงหลานไปด้วยนะนะ พี่เอากลับไปกินค่ะพี่รอหนูก่อนรอหนูก่อนเขาไปกินกับครอบครัว ค่ะขอบคุณค่ะอ่ะนี่ค่ะพี่มาค่ะพี่มาเอาของไปกินไป
ฟังให้ดีนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้มีแจกรถเบนซ์ด้วยค่ะ
I don't really need that, that sick go. Really, I don't really need that, your sick go. Really, I don't really need that.
อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิวกี้คือแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็ซูซ่านะคะ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นคลิปที่ทำตามใจเพื่อนๆนะคะ ที่ขอมาว่าอยากให้ทำ one day with Milky นะคะ ซึ่งจะบอกว่าจริงๆ เนี่ยมิวกี้เคยทำไปแล้วนะคะหนึ่งครั้งแต่ก็นานแล้วนะ ผมยังสั้นอยู่เลย ซึ่งก็เข้าใจนะคะว่าแฟนคลับใหม่ๆ ที่เพิ่งเริ่มติดตามกันได้ไม่นานนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ดูคลิปนั้นแล้วแต่มิวกี้ก็มองเห็นว่าเออเราก็ไม่ได้ทำ one day with Milky มานานมากแล้วจริงๆนะคะ เป็นปีแล้วนะมิวกี้ก็เลยจะมาทำ one day with Milky ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะ แต่บอกก่อนเลยว่าทำอะไรยากมาก เพราะว่าช่วงนี้นะคะเป็น new normal ค่ะเพื่อนๆแล้วก็เป็นช่วงที่เขาห้ามนั่งร้านอาหาร ห้ามเจอผู้คนเยอะๆ ห้ามทำนู่นทำนี่ทำนั่น และที่ดิฉันเนี่ยเซโรงังที่สุดเธอรู้จักคำว่าเซโรงังกันปะทันใช่ปะเซโรเงตั้งแต่เช้า ใช่ค่ะเพื่อนๆค่ะก็คือห้างปิดชีวิตเปลี่ยน เราไม่ได้ SHOPPING เลย ไม่ได้เข้าห้างไม่ได้อะไรเลยนะคะเพื่อนๆค่ะและนี่ต้องบอกก่อนเลยว่าตั้งแต่ที่เขาประกาศล็อกดาวน์นี่เป็นครั้งแรกที่ดิฉันจะออกนอกบ้าน แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการออกนอกบ้านในครั้งนี้นะคะ มันจะแตกต่างกับครั้งอื่นยังไงบ้าง เพราะบอกตามตรงว่าดิฉันเนี่ยระวังตัวเองมากถึงมากที่สุด เพราะว่าช่วงนี้ตั้งใจอยากจะมีลูก พนักงานที่ทำงานกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตากล้องเป็นครีเอทีฟต่างๆ จะต้องมีการตรวจโควิดโดยการแยงจมูกก่อนมาเจอบิวกี้ทุกครั้ง อ้าวก็เข้ามาในบ้านแล้วมาตรวจเหรอไม่ใช่ค่ะ ให้ทุกคนไปตรวจที่รถค่ะ หรือก่อนที่จะมาเจอกันนะคะ ก็ต้องมีการตรวจโควิดก่อนค่ะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ ขอทานอะไรที่มันสะดวกสบายนะ อันนี้ดีนะ ที่มันเป็นตัวที่ช่วยทดแทนอาหารนะ ที่ชงกินตอนเช้านะ วันละสองซอง แล้วก็แบบดีต่อสุขภาพด้วยนะ แนะนำเลยพวกเธออะต้องกิน บางทีแบบฉันถามมากินข้าวเช้ามาหรือยังทุกคนบอกว่ายังยังยังอันนี้คือสามารถกินแทนมื้ออาหารได้เลยนะ ไม่ใช่เป็นอาหารเสริมนะ ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆกลิ่นจะเป็นมอลต์นะคะ แล้วรสชาติก็จะเป็นวานิลานะคะ มีความแบบ หอมมาก อืม อร่อย นี่แหละค่ะ เป็นมื้อเช้าของมิวกี้นะคะ ตัวนี้ค่ะเรนาต้าอัลตร้ามีสองซองนะรู้เรื่องออกไปใช้ชีวิตได้เลย ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆ แคลอรี่ต่ำมากนะคะมิวกี้ดื่มไปสองซอง แคลอรี่แค่ สองร้อยยี่สิบสี่ แคลอรี่เองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนออกจากบ้านเนี่ย เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อวานนี้นะคะ มีพระอาจารย์ท่านหนึ่งโทรศัพท์เข้ามา เพื่อที่จะขอของบริจาคนะคะ เป็นข้าวสารอาหารแห้ง ซึ่งที่วัดนะคะ มีพระสงฆ์ประมาณร้อยกว่ารูปนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ตอนนี้ขาดแคลนมากๆ เพราะไม่สามารถออกไปบิณฑบาตได้นะคะ ตอนนี้นะคะมิวกี้ให้ผู้ช่วยเนี่ยโทรศัพท์สั่งของเพื่อที่จะมาส่งที่นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ของเนี่ยไปส่งให้ที่วัดมิวกี้กับพี่แดนนี่นะคะ มีการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ หรือว่าสถานที่ต่างๆ ที่ต้องการข้าวสารอาหารแห้งมิวกี้กับพี่แดนนี่นะคะ ช่วยตลอดนะคะ แต่บางที่เนี่ยอาจจะไม่ได้ไปเอง ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นทุกวันนะคะทำให้มิวกี้เองเนี่ยกับครอบครัวเนี่ยก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะคะ อยากแนะนำเพื่อนๆพี่ๆผู้ใจบุญทุกท่านนะคะ ว่าควรเช็คก่อนว่าสถานที่นั้นนะคะ สุ่มเสี่ยงหรือไม่นะคะ ส่วนตัวมิวกี้เองนะคะ หลายๆที่เนี่ยก็คือจะส่งของไปนะคะ ตัวไม่ได้ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตอนนี้รถมาถึงแล้วค่ะ ของที่เราจะเอาไปบริจาคให้พระคุณเจ้านะคะ ที่วัดตะล่อมสายใต้ก็เป็นข้าวสารนะคะแล้วก็มีเครื่องปรุงรสต่างๆนะคะ รวมถึงมาม่า จริงๆเราจะซื้อมาม่าเยอะกว่านี้ แต่ว่ามาม่าที่เป็นคัพอะค่ะ ที่ท่านอาจารย์ขอมาเนี่ยมีอยู่เท่านี้จริงๆ ซึ่งจริงๆเนี่ยท่านอาจารย์เขาบอกว่าจริงๆมันผิดกิจของสงฆ์มากๆนะคะ ที่จะโทรมาหาเรา แล้วก็บอกว่าท่านเนี่ยก็ได้โทรไปหาทางอื่นด้วย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเงียบไป วันนี้นะคะเราก็จะให้รถไปแทนอ่ะโอเคค่ะ พี่เปิดรถท้ายรถได้เลยค่ะ ฝากให้ท่านพระคุณเจ้าด้วยนะคะคุณพี่ฝากไปด้วยค่ะ ก็งงนะทำไมไม่ให้คนช่วย แบ่งเองทำไมอยากให้รู้ว่าช่วยด้วยใจปวดหลังเลยตอนนี้ ไปได้เวลาแอลกอฮอล์มีทุกหน่วยงาน แป๊บนึงนะพอดีเจอพี่ๆที่เขากวาดถนนอยู่แป๊บนึงนะ พี่คะทานข้าวยังคะพี่คะมื้อนี้หนูขอเลี้ยงอาหารพี่นะคะนะคะ พี่ไม่ได้มากไม่ได้มายนะคะค่ะขอบคุณค่ะสู้ๆนะคะ รักษาตัวเองนะคะ อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะอ่ะเดี๋ยวขอเลี้ยวเข้าไปออฟฟิศแป๊บนึงแล้วกันนะออฟฟิศอยู่ใกล้บ้านค่ะ สบายมากทั้งสองออฟฟิศเลยลูกน้องจะตกใจเวลามาจะไม่เคยบอกว่าแบบฉันมานะฉันเลยนะเดี๋ยวดูนะว่าทุกคนจะมาเปิดประตูปะนี่ไงนี่ไงมันมาโผล่มาแล้วมันโผล่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เป็นไงบ้างคะ
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะงานเรียบร้อยไหมคะ
กำลังทำอยู่ค่ะเรียบร้อยแล้ว
ทำอะไรบ้างวันนี้
วันนี้ก็มีแพ็คของส่งค่ะแล้วก็มีจัดเก็บของนิดหน่อยค่ะพอดีเมื่อวานเรามีการปรับออฟฟิศนิดนึงค่ะ
ทำให้เรียบร้อยนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
พี่ต้องเข้าไหม
ไม่ต้องค่ะพี่กี้ค่ะเดี๋ยวหนูจัดการเองค่ะ
โอเคขอบใจนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เย็นนัชชาเลขาดิฉันเอง ตอนนี้เราก็กำลังไปอีกออฟฟิศหนึ่งนะคะคือพอออกจากหมู่บ้านมาขวาก็คือเป็นออฟฟิศหนึ่งซ้ายก็เป็นอีกออฟฟิศหนึ่งนะคะเราจะเข้าไปแบบไม่บอกเราจะดูว่าพนักงานเราเนี่ยใส่แมสหรือเปล่าทำงานเรียบร้อยไหม
Appreciate the sound. Appreciate the sound.
โทรดิ
สวัสดีค่ะ
คุณหวานหวานดิฉันอยู่หน้าออฟฟิศค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ Hi คุณหวานหวานนะคะเป็นเพื่อนดิฉันเองเป็นเพื่อนกันตั้งแต่มหนึ่งแล้วก็เป็นผู้จัดการร้านให้ดิฉันค่ะอ่า ปลอดภัยใส่แมสใส่อะไรเป็นไงบ้างวันนี้เรียบร้อยดีไหมเพื่อน
ทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะ ทุกออเดอร์เรียบร้อยค่ะ
ดิฉันต้องเข้าไปไหมคะ
เดี๋ยวฉันจัดการให้ค่ะ ไม่ต้องเข้ามาค่ะ
โอเคค่ะเพื่อนขอบคุณนะคะฝากออฟฟิศด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
โมมาการเดนยินดีให้บริการนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะเรียบร้อยไปอีกหนึ่งออฟฟิศป่ะเดี๋ยววันนี้นะคะมิวกี้มีนัดรับกระเป๋ากับร้านประจำที่ซื้อกันนะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือทองหล่อเหมือนไม่ได้มานานนับสิบปีโอ้ my god อ่ะถ่ายคุณนุ่นเลยถ่ายพี่นุ่นเลยแม่ค้าอย่างสวยพี่นุ่นสวัสดีค่ะ ร้านแบรนด์เนมสิคะสวัสดีค่ะพี่นุ่นเราไม่เคยเจอกันเลย
ตัวจริงสวยมาก
ขอบคุณค่ะพี่นุ่นปกติเนี่ยลูกค้าสั่งพี่นุ่นส่งไงคะ
ก็คือปกติแล้วอะค่ะ เรามีแบบว่าไปรับได้
จ้ะ
แล้วก็มีเป็นแมสได้เผื่อใครกังวลอะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นของก่อนก็คือมัดจำส่วนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราให้แมสที่ร้านวิ่งไปส่งเนาะแล้วก็ตรวจของเสร็จเรียบร้อยค่อยโอนเงินอะไรแบบสบายๆชิลๆได้หมดเลย
อ่ะ อ่า ปังปัง เฮงเฮงรวยๆนะแม่ดูแลสุขภาพนะคะพี่นุ่นสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะแม่ค้าสวยรับของมาแล้วแล้วก็แบบพ่นมือหน่อยพ่นมือล้างมันทั้งวันล้างจนมือเปื่อยหมดละมาชิ้นแรกนะครับจากร้านแบรนด์เนมสิคะนะคะก็คือร้านพี่นุ่นนะมิวกี้ก็คือซื้อกับพี่นุ่นประจำความไว้ใจได้ปลอดภัยคือแบบสุดยอดเดี๋ยวดูให้ดูนะร้านพี่นุ่นนะคะเขาห่อมาแบบอย่างดีมากนะแล้วก็แบบถุงแบรนด์ต่างๆอะค่ะเขาก็จะห่อมาให้อ่ะดูเขาห่อดิ
สวัสดีค่ะ
คือต้องบอกแบบนี้นะคะว่ามิวกี้เองอ่ะก็เป็นลูกค้าของช็อปต่างๆเหมือนกันนะคะแต่ว่ารุ่นบางรุ่นเนี่ยในช็อปไม่มีร้านพี่นุ่นมีหมดค่ะบางทีเราต้องรีบใช้ของด่วนแบบด่วนมากๆเช่นเพิ่งรู้เย็นนี้ว่าพรุ่งนี้จะต้องมีถ่ายแล้วต้องใส่ชุดนี้เข้ากับกระเป๋านี้เราก็ไม่สามารถโทรหาช็อปในเวลาสี่ทุ่มห้าทุ่มได้อะมิวกี้โทรหาร้านพี่นุ่นนะคะช่วงนี้เคอร์ฟิวก็จะต้องแบบบอกก่อนแบบทุ่มสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะหกโมงเช้าแมสมาแล้วก็ไว้ใจได้นะคะฝากร้านแบรนด์เนมสีขาวไว้ใบเนี้ยอยากได้มากเธอช่วงนี้กำลังบ้ากระเป๋าน้องจิ๋ว อุ้ยของจริงน่ารักมาก อันนี้เป็นหลุย Pochette นะคะเพื่อนๆขาเป็นหนังนะไม่ใช่ canvas นะคะ ราคารุ่นนี้นะคะก็จะสูงกว่ารุ่นปกตินะคะ ราคาก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท น่ารักมากเลยอะแล้วแบบของร้านพี่นุ่นนะคือเขาอยู่ครบทุกอย่างเลยอะอ่ะอันนี้หนึ่งใบจบไป ไปถัดมานะคะจากแบรนด์เนมสิคะไม่ไหวจริงๆ ตอนนี้แบบกำลังเป็นที่นิยมมากนะคะ ช่วงนี้กระเป๋าจิ๋วแบบมาแรงมากๆ อันนี้เป็นของ Dior ค่ะ ดูเขาห่อดิเขาบอกว่าที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าเวลาที่ messenger มาส่งอะค่ะ พี่เคยนะ ฉันสั่ง Hermès เธอใบละ ห้าแสนกระเป๋าฉันมาคว่ำพลิก oh my god แต่อันนี้คือเขาบอกว่าเขาอยากคงสภาพกระเป๋านะคะ อันนี้คือ ตัวนี้นะคะเป็น Dior Sandal ค่ะ ไซส์ไมโครค่ะเพื่อนๆ น่ารักมาก ดีใจมากเลยอะสวยมากชอบมากใบนี้นะคะ ก็ประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาทค่ะ มีความสุขแล้วค่ะวันนี้มีความสุขแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการฮีลใจตัวเองกับการทำงานหนักแล้วก็ชีวิตที่เปลี่ยนไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุดหนุนแม่ลูกสองคนนั้นหน่อยบอกให้เขามานี่บอกให้เขามานี่ลองช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อยเห็นมากับลูกเล็กด้วย แม่หนูขอสัมภาษณ์แม่นะคะ แม่ขายกี่โมงถึงกี่โมง
แม่ออกมาตั้งแต่ตีห้า
แม่ทำเองหรือว่ารับเขา
ทำเองค่ะ ของทำส่ง
เราทำส่งแล้วแม่ก็ยังมาขายอีก
ทำส่งกำไรมันน้อย ตอนนี้ของมันแพงลูก
หมดทุกวันไหมแม่
กว่าจะหมดมันก็มืดอ่ะสามทุ่ม
อันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่แม่
เดี๋ยวแม่นับก่อนนะ
แม่นับ อันนี้ก็ยี่สิบ
ค่ะ
อันนี้ก็ยี่สิบ
ค่ะ
อ่ะเอาหมดนี่
โชคดีจ้ะ
แล้วขายไปด้วยแล้วเข็นหลานเลี้ยงหลานไปด้วยนะนะ พี่เอากลับไปกินค่ะพี่รอหนูก่อนรอหนูก่อนเขาไปกินกับครอบครัว ค่ะขอบคุณค่ะมานี่ค่ะพี่มาค่ะพี่มาเอาของไปกินไปพี่มาทีละคนนะหนูกลัวโควิดต่อคิวนะต่อคิวนะเป็นแม่ค้าเป็นแม่ค้าแม่ค้าแซ่บ ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะนี่จ้าขอบคุณค่ะพี่รักษาสุขภาพนะคะนี่จ้าพี่ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่สวัสดีค่ะแม่เรามาเคลียร์ตังกันนี่จ้ะแม่ไปแล้วนะจ้าแม่เฮงเฮงรวยๆนะจ้าแม่ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า ไปไหนกันมาคะสวัสดีค่ะ จริงเหรอ
ไปซื้อของกินมา
อ๋อบ้านอยู่แถวนี้เหรอคะขอบคุณที่ติดตามนะคะขอบคุณมากค่ะดูแลสุขภาพนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดเนาะเห็นพอดีอะตอนที่เราอุดหนุนป้าเขาอะเราก็รู้สึกแบบเออเราดีใจแล้วนะที่เราแบบได้ช่วยป้าใช่ปะแต่แบบตอนที่แบบมีคนมาต่อคิวเอาของอะฉันจะร้องไห้อะ มันสุขใจมากเลยอะสู้ๆค่ะทุกคนไปะกะว่าจะกินข้าวต้มมัดป้าให้เขาไปหมดแล้วไม่มีกินละอันนี้เป็นการเจอคนแปลกหน้าครั้งแรกของฉันในรอบเดือนอะ ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนไป หาอะไรกินกันค่ะดูซิว่าคุณแม่ดิฉันจะทำอาหารอะไรไว้ให้ดิฉันทานไปดูกันค่ะ
เซอร์ไพรส์มากค่ะแม่ยังทำอาหารไม่เสร็จแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราทานเรนาต้าไปก่อนละกันนะคะเพราะว่าสามารถทานได้แทนอาหารเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเรนาต้าตัวที่ช่วยทดแทนมื้ออาหารค่ะสารอาหารครบเลยค่ะมีทั้งโปรตีนนะคะคาร์โบไฮเดรตไขมันดีแล้วก็ไฟเบอร์รวมถึงวิตามินต่างๆค่ะทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าอ้าวเมื่อเช้าแม่ก็กินไปแล้วก่อนออกเย็นกินได้อีกหรอทานได้นะคะเขาสามารถดื่มได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะคะแต่ว่าตัวมิวกี้เองอะมิวกี้ชอบกลิ่นของมอลต์นะคะมันหอมอะ แค่เพื่อนๆทานเรนาต้าอัลตร้ามีนะคะสองซองนะคะก็เหมือนกับเพื่อนๆเนี่ยได้ทานอาหารมื้อดีๆเลยค่ะทานง่ายมากนะคะเพียงเพื่อนๆชงแล้วก็ดื่มค่ะหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากลดน้ำหนักนะคะตัวนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ
You can't go back, that ass back. You can't go back, that ass so.
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเรนาต้าเขามีแคมเปญชิงโชคค่ะเรนาต้ากินได้ทุกวันลุ้นได้ทุกเดือนค่ะเพียงแค่เพื่อนๆนะคะซื้อสินค้าของเรนาต้าตัวใดก็ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็น Ultra Me Fiber X Aura Plus หรือ บี บี Plus และเพื่อนๆก็สแกน คิว อาร์ Code ที่กล่องแบบนี้นะคะก็เตรียมรอลุ้นรางวัลไปเลยค่ะรางวัลแรกนะคะเป็นทองคำหนึ่งบาทหนึ่งรางวัลค่ะรางวัลที่สองนะคะ Samsung Smart ที วี หกสิบห้า นิ้วสองรางวัลค่ะรางวัลที่สามนะคะ iPad Air หกสิบสี่ กิก สองรางวัลค่ะรางวัลที่สี่ทองคำหนึ่งสลึงสี่รางวัลค่ะและรางวัลที่ห้านะคะเป็น voucher จาก Central นะคะ สี่พัน บาทสามรางวัลค่ะและรางวัลใหญ่นะคะรางวัลแจ็คพอตของเขาเลยนะคะก็จะเป็น Mercedes-Benz เอ สองร้อย หนึ่งรางวัลค่ะ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อเรนาต้านะคะกับตัวแทนที่ถูกต้องตามกฎของบริษัทได้เลยนะคะแต่สินค้าที่อยู่ใน Marketplace ไม่ได้เข้าร่วมกับโปรโมชั่นนี้นะคะระยะเวลาของแคมเปญนี้นะคะตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะอ่ะวันนี้นะคะก็เป็น One Day with Milky นะคะเพื่อนๆอยากจะบอกว่าถ้าไม่ได้ล็อกดาวน์รับรองว่ามีกิจกรรมให้ทำเยอะกว่านี้แน่ๆนะคะแต่ก็ถือว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่ดีของมิวกี้มากๆเลยนะคะที่มิวกี้เนี่ยทั้งทำงานนะคะแล้วก็ได้มอบสิ่งดีๆให้ตัวเองนะคะรวมถึงการได้มอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นด้วยนะคะรอปลดล็อกเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกันใหม่กับ One Day with Milky ค่ะวันนี้มิวกี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มิวกี้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ เดินลงไปชั้นใต้ดินกัน ไปละ